พื่อนร่วมห้องค่ะเนาะค่ะเนาะ คุณแม่อุดมนวดแผนไทยกำลังรับชมแม่จำเนียน นาดมก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเนาะค่ะเนาะ กลับมากรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อน ทักทายรอบห้อง ทักทายกันค่ะทักทายกันค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า แม่ลำดวนก็มายืนยันตัวตนเด้อค่ะเด้อยามมื้อแลงคือเก่า โทรหาอิหยังนี่จ้ะล่ะไปแล้วไปแล้วขอโทษขอโทษหนูโทรหาเด้อจ้าว่าซั่นจ้าดองชัยจรูนสวัสดีคุณยายทองล้างค่ะจากแม่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ทายกันทักทายตัวตนยืนยันตัวตน ทักทายแม่ก้อนนะจ้าเนาะค่ะเนาะพี่บุญไหลก็ทักทายแม่ก้อนเด้อค่ะเด้อทักทายกันเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนกันเอาเลยตามสบายว่าซั่น <coughs> แม่ก้อนมา ยังยังเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งก่อนแม่กลับบ้านสกลนครเพิ่งกลับมาพี่น้อง สวัสดีให้หัวใจฉลองเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น อันนี้ยังนี่หก โมงเช้ากับสองทุ่มมาสั่นโอ้ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณเด้อค่ะเด้อเพิ่นเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่สวยจังเลยเนาะค่ะเนาะชมพู คุณหนูกรก็สวัสดีค่ะคุณคุณสุริโยน คุณสุริยานเนาะค่ะเนาะประมาณจังนาทีคุณพรของคุณพรเนาะค่ะเนาะ สวัสดีครับคุณแม่ดาวันเนาะค่ะเนาะ ดีใจด้วยนะจ้าวสันคุณพี่บุญไหลว่าขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่บุญไหลเด้อ แม่ก้อนก็ขอให้เพื่อนเพื่อนผ่านไวๆนะคะ ของของแม่จำเนียนจ้า เพราะว่าพี่เมื่อเมื่อบานหุตมา ไปสกลนครเพิ่งมาถึงตอนเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ตกช่วงช่วงเช้าจ้าคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ หักแพงแบ่งปันกันเนาะค่ะพี่น้องจ้ารักกันเหมือนเดิมเนาะค่ะเจ้าเจเอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันนะคะเนาะค่ะเนาะโอนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยค่ะเด้อผู้สนับสนุนเนาะค่ะเนาะด่วนก็สิประมาณนั้นล่ะคุณพร ประมาณสามสิบห้าหรือสี่สิบนาทีก็พอเนาะค่ะเนาะ ให้ลำดวนก็จะประมาณ วันนี้วันอังคารเนาะค่ะเนาะ วันอังคารเบิดมื้อแล้วพี่น้อง วันวันเพื่อนๆนะคะจากแม่ก้อนเนาะค่ะเนาะ กำลังใจกันคือเก่าเนาะพี่น้อง รักๆกอดๆเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะไปเนาะค่ะพี่น้อง รักๆกอดๆ เราต้องไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเสียวอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งจากสามมือพี่น้องครั้งละสามสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ คุณนายก็สวัสดีประมาณ สวัสดีทักทายนะคะสวัสดีทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะลำดวนกสิขอเอาแค่สามสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ สามสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ท่านได้กินข้าวแลงอยู่เลยพี่น้อง น้ำกับท่านได้อาบ คุณพ่อสุริยานกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันเนาะค่ะพี่ๆน้องๆทักทายกันเหมือนเดิมสวัสดีค่ะพ่อแองเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ ผ่านมาแล้วก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะเนาะค่ะเนาะ โมเมนต์ว่าเนาะพี่ๆน้องๆ <coughs> เพราะว่ามือนี้ก็เมื่อยจักหน่อย กลับบ้านสกลนครเพิ่งกลับมาพี่น้อง สวัสดีให้หัวใจฉลองเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมห้องค่ะเนาะค่ะเนาะ คุณแม่อุดมนวดแผนไทยกำลังรับชมแม่จำเนียน นาดมก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีครับผมแม่ทองล่างเนาะค่ะเนาะ คุณป้อมก็ทักทายคุณแม่ทองล่างเด้อเนาะค่ะเนาะ ทักทายกับคุณแม่ทองล่างเนาะค่ะเนาะ อัน ไปต่างจังหวัดนี่พี่น้อง ไปกลับนี่เมื่อยเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ นั่งรถบ่ได้เปิดบ้านสองมือก็เลยมาเปิดยืนยันให้อัน เอ ไอ เพิ่นเห็นเนาะค่ะเนาะ จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คุณพ่อสุริโยสุริยันเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีครับคุณแม่ดาวันจากคุณป้อมชัยจรูนเนาะค่ะเนาะ น้องดาวันก็สวัสดีค่ะคุณบุญไหลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีครับคุณดาวันเนาะค่ะเนาะจากคุณพรทักทายแม่ลำดวนก็ว่าเสียวสามมือคือกันคุณพร คำในเขียนผิดขอคันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่นเปิดบ้านไลฟ์สดกะบอกเวลานาทีเนาะค่ะเนาะ ก็ไปหากันเยี่ยมกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องป้องขอบคุณค่ะน้องดาวันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะ จ้าเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันเหมือนเดิม ทักทายกันไปทักทายกันทักทายกัน ทักทายกัน ว่าว่าจะเอาสามสิบห้านาทีคือบ่แม่ก่อนสวัสดี น้องดาวันก็สวัสดีค่ะคุณจำเนียนเนาะค่ะเนาะ เมื่อบ้านก็บ่ได้ไปใช้จำว่าฝันพี่น้องมาส่งกำลังใจเหมือนเพื่อนร่วมห้องค่ะเนาะค่ะเนาะ คุณแม่อุดมนวดแผนไทยกำลังรับชมแม่จำเนียน นาดมก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีกินปนกดน้ำกันปนกบน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ต้มหน่อไม้บายบายค่ะเพื่อนๆจากน้องดาวันบายบายนะคะน้องดาวันขอบคุณมากๆเด้อค่ะขอให้ทุกท่านเดินห้องจ้าเนาะค่ะเนาะ ยินดีเช่นกันนะคะคุณนิ่มนวลวสันแม่ก่อนก็ทักทายเด้อทักทายตอบกลับเออสวัสดีทักทายทักทาย ทักทายกันค่ะเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะทักทาย บ่คิดว่า สิมาอยู่จุดนี้ดอกพี่น้องคันบ่มีพี่มีน้องก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ แม่เตี้ยก็แม่เตี้ยแม่ก้อนก็สวัสดี อันนี้ยังนี่หก โมงเช้ากับสองทุ่มมาสั่นโอ้ สวัสดีแม่ ฝนกระตุกข้ามทางเนาะค่ะเนาะ นั่งบัดนี้นั่งอยู่ในแอร์บัดนี้ หนาวพี่น้องตัวในห่มผ้า กลับบ้านสกลนครเพิ่งกลับมาพี่น้อง สวัสดีให้หัวใจฉลองเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ลำดวนสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนเวลา จ้าแม่ลำดวนขอบคุณ <coughs> ขอบคุณน้องดาวันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะน้องดาวันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะ แม่คุณนิ่มนวลมาลดีก็ สวัสดีปังมันแอร์ค่ะเนาะค่ะเนาะแม่ก้อนขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องๆทักทายกันค่ะเนาะค่ะเนาะ ทักทาย ขอบคุณน้องดาวันเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ แม่งกี้ก็สวัสดีเด้อคุณหนูกรเนาะค่ะเนาะ อันเพื่อนพี่ๆน้องๆจ้า ก็ได้มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะให้ เอ ไอ ให้ Facebook เพิ่นเห็นเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนค่ะวสันขอบคุณค่ะ มะละกอ มะละกอ ป่นปลาดาวันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเปิดบ้านก็ยังจับเวลาเจ้าของบ่ได้อยู่ว่าสิเอาเวลาใดหรือว่าจะเอาตีห้าเนาะค่ะเนาะสบายเนาะพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดฝนตกดีเนาะค่ะเนาะเข้ากรุงเทพฝนไม่ตกเลยทางสระบุรีฝนตกบ่เนาะสวัสดีค่ะแม่ทองล่างจากน้องดาวันเนาะค่ะเนาะ แม่ก้อนสวัสดีครับผมมาสั่นเมื่อนี้เจ้าคือมาตะเวนได้ครับผมสวัสดีคุณแม่คุณแม่ดาวันศรีเสียงสาเนาะค่ะเนาะ คุณอันคุณพ่อเจ้าอันเปิดคุณนิ่มนวลยินดีเช่นกันนะคะเนาะค่ะเนาะ แม่รัตดา นิมเสถียรกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะหรือยังคะเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เป็นครีเอเตอร์ สวัสดีค่ะคุณลี่ คุณลี่ ลี่ปทุมเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะแม่ก่อนก็ขอบคุณเด้อค่ะที่ชมคลิปให้เนาะค่ะเนาะแม่ก่อนก็สวัสดีคุณนิ่มนวลค่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่ก้อนแม่ก้อนเพิ่นมาไปเบิ่งแม่ก้อนลักขโมยมะละกอแม่ลำดวนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณอุทัยมาพรพาเพลินก็สวัสดีมะนาวหวานมะขามเปียก สวัสดีครับ คุณมะนาวหวานมะขามเปียก มะนาวหวานก็สวัสดีครับ สวัสดี